สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนปี 67 นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงความรู้สึกในการทำคลิปวิดีโอ ในการรีวิวปืนนะครับประเภทต่างๆนะหลากหลายประเภทมากนะครับ โดยเฉพาะปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ เป็นปืนของไทยๆเรา ซึ่งมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ กระบอกนี้เป็นปืนของผมเองจับถือปืนนะครับ นิ้วอยู่นอกกรงไก หักลำดูนะครับ ไม่มีกระสุนในลำกล้องนะครับ ปืนปลอดภัย นี่นะครับ ความรู้สึกเนี่ยมันเริ่มต้นจากประมาณสักช่วง 4-5 เดือนที่ผ่านมาแล้ว นะก็เป็นเรื่องของเพื่อนสมาชิกนะครับ แล้วก็คนที่อยู่รอบตัวผมได้พูดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของว่าทำไมถึงไปจับไปเล่นปืนหักลำไทยประดิษฐ์ ปืนดีๆ ปืนต่างประเทศเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย ทำไมถึงไม่ไปสนใจทำไมจึงมาสนใจนะครับปืนแบบนี้ นะพอฟังทีแรกก็รู้สึกว่า มันก็สตันไปสักแป๊บหนึ่งนะสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วค่อยๆนะครับเรียบเรียงเรื่องของแนวทางความคิดเนี่ยอธิบายเข้าไปนะครับว่าเหตุผลเพราะอะไรนะซึ่งก็มันปนกันนะครับระหว่าง ความรู้สึก งง ความรู้สึกที่ผมเนี่ยงงนะครับ ก็งงเพียงแค่ว่าทำไมจึงต้อง ถามเพื่อเป็นประเด็นขึ้นมานะครับทั้งที่ปืนเนี่ยมันมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ทุกกระบอกนะครับที่ผมทำการรีวิว ไม่เคยมีปืนเถื่อนแต่อย่างใด นะครับ ก็แค่สงสัย แล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งที่มันปนกันนะครับ ก็คือความรู้สึกถึงความ ไม่แน่ใจนะครับ ว่าสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยมันมาถูกทางหรือเปล่า เพราะว่าก็มีบางคำพูดบางประโยคที่เชิงว่า เสมือนจะดูถูกก็คล้ายๆนะต้องบอกคล้ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะลองมาพูดคุยนะครับ ขยายความกันนะครับเดี๋ยววางปืนก่อน นะกระบอกนี้นะครับหักลำไทยประดิษฐ์ปืนที่ผมเนี่ยชอบมากนะ พูดถึงจุดเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ว่าทำไมจึงมาจับนะครับปืนไทยประดิษฐ์แล้วก็เอามาทำรีวิว อันดับแรกสุดนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นปืนที่เมื่อก่อนเนี่ยความคิดผมนะครับ ปืนแบบเนี้ยไอ้เจ้าหักลำเนี่ยเป็นปืนที่โอ้โห น่ากลัว น่ากลัวแล้วก็อันตราย คือความคิดฝังหัวแบบนี้เลยพอด้วยข้อมูลนะครับที่ผมเนี่ยลองไปค้น Google ดูนะ search คำว่าหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นข้อความให้ผมเนี่ยศึกษาเยอะไปหมดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกในการยิงนะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า ไม่หัวแตกก็มือแตก หัวแตกเนี่ยก็คือปืนเนี่ยมันฟาดนะด้วยแรง recoil ที่มหาศาลนะครับ จับปุ๊บมันก็ฟาดขึ้นมานะไปโดนที่คิ้วบ้างหน้าผากบ้างนะครับ มือแตกก็คือมันจะกินนะครับเข้าไปที่ง่ามมือ อันนี้ก็คือจากข้อมูลเนี่ยที่ได้อ่านนะครับเขาก็จะพูดเป็นทิศทางเดียวกันว่าเป็นอย่างนั้นเลยคือมันน่ากลัวมากก็มีความคิดความจำฝังหัวมานะแต่เมื่อนะครับได้พบเจอนะครับตัวจริงของปืนหักลำไทยประดิษฐ์ซึ่งมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับกระบอกแรกคือปืนของครูต้นตอนนี้ท่านเป็นผอ.แล้วนะท่านก็ติดต่อผมเข้ามาว่ามีอยู่กระบอกหนึ่งนะอยากจะลองเอามาทำรีวิวไหม ผมก็ลังเลนะครับในช่วงนั้นเพราะว่ากลัวสารภาพว่ากลัวจริงๆนะก็ลังเลอยู่สักพักหนึ่งนะครับจนกระทั่งตัดสินใจว่าไหนๆก็ไหนๆนะครับอยากลองดู นะอยากลองดูนะครับก็ได้ประสานงานนะครับติดต่อไปที่ผอ.ต้นนะครับก็ขับรถไปที่มหาลัยที่1นะครับแถวๆรังสิตไปรับตัวปืนมานะเพื่อที่จะเอามาทำรีวิวนะครับ ก็เป็นไปตามคาดเลยนะครับยิงทีเนี่ยมันแรงนะครับ แรงจนกระทั่งมันคุมไม่อยู่นะผมไม่เคยยิงปืนอะไรที่ยิงแล้วเนี่ยปืนมันหลุดจากมือ คือมันหลุดเลยนะครับปึ้ง กระเด็นหลุดออกมาเลยคือมันแรงมากนะอันนั้นก็คือสมใจอยากนะครับว่ามันแรงจริงๆแต่ว่ายิงไปเพียงแค่สัก 2-3 นัดมั้งฮะปืนเนี่ยมีปัญหาแล้วมันติดขัด คัดไม่ออกนะครับทำยังไงก็ไม่ออกจนกระทั่งเดินทางกลับมาที่บ้านนะเพื่อมาแก้ไขนะครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นเลยในการที่สัมผัสปืนหักลำไทยประดิษฐ์หลังจากที่รีวิวปืนนะครับของผอ.ต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสได้สัมผัสปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับอีกกระบอกหนึ่งก็คือของพี่กุ้งนะทีนี้ลำกล้องยาวเลยนะครับเป็นความยาวลำกล้องอยู่ที่10 นิ้วเลยนะก็ติดต่อกับพี่กุ้งแล้วก็เอามายิงทดสอบกันโอ้โห ก็เหมือนเดิมนะบอกเลยว่าเหมือนเดิมนะครับยิงแล้วหลุดนะคุมไม่อยู่เลยนะครับคือมันแรงมากนะจำได้ว่าตอนนั้นยิงเนี่ยถุงมือขาดเลย เจ้าตัวเนี้ยถุงมือขาดนะครับแล้วก็เลือดเนี่ยซิบออกมา คือก็สัมผัสถึงความแรง <laughs> เหมือนเดิมนะนี่ก็คือเหมือนเดิมนะครับนั่นคือช่วงที่2นะครับที่ได้สัมผัสตัวปืน จาก2ช่วงเวลานะครับที่ได้สัมผัสแล้วก็รีวิวปืนหักลำไทยประดิษฐ์เนี่ยออกทาง YouTube นะครับทีนี้ก็เริ่มนะครับที่มีคนเนี่ยติดต่อเข้ามา โดยที่เขาเนี่ยมีปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับจำได้ว่ามีของน้องเพชรนะครับน้องเพชรเนี่ยก็มีปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับขนาด.38 .38 Special นะทรงประมาณนี้เลยนะครับสวยงามมากนะน้องเพชรก็ขับรถมา ทิ้งตัวปืนนะครับเอาไว้ให้รีวิวนะครั้งแรกสุดเนี่ยเข็มแทงชนวนมีปัญหานะครับผมจำได้แล้วก็ประสานกับน้องเพชรไปน้องเพชรก็ขับรถกลับมานะครับรับตัวปืนแล้วก็เอาไปซ่อมแซมอีกทีหนึ่งทีนี้เพื่อนสมาชิกนะครับที่มีปืนหักลำไทยประดิษฐ์ไว้ในครอบครองมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยก็เริ่มทยอยติดต่อผมเข้ามานะครับผมเนี่ยดีใจนะบอกเลยว่าดีใจนะครับเหมือนว่าเป็นการจุดประกายให้กับปืนไทยๆของเราเนี่ยได้มีโอกาสเผยแพร่ทางสื่อนะครับการเผยแพร่เนี่ยเป็นการเผยแพร่แบบถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่เป็นการแนะนำปืนเถื่อนแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยมันก็หลอมรวมนะครับเป็นความภาคภูมิใจ ผมก็จะบอกว่าผมเนี่ยภาคภูมิใจนะครับในเรื่องของการนำเสนอปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะดีใจนะครับทุกครั้งที่มีคนติดต่อ ในเรื่องของการที่อยากจะให้นำตัวปืนมารีวิวนะครับทุกครั้งเลยนะภูมิใจมากๆนะครับแต่ก็แน่นอนนะครับเป็นธรรมชาตินั่นก็คือเมื่อสิ่งใดเนี่ยมีคนชอบย่อมมีคนที่ไม่ชอบเช่นกันนะครับ ผมเดินทางไปที่วังบูรพานะเพื่อที่จะ ไปเดินดูนะครับตัวปืนสักกระบอกหนึ่งนะเข้าไปที่ร้านปืนร้านหนึ่งปรากฏว่ามีเพื่อนสมาชิกเนี่ยจำผมได้ ก็ได้ทักทายพูดคุยกันเป็นอย่างดีนะเป็นอย่างดีนะครับแต่ผมเนี่ยไปสตันนะครับไปเสียเซลล์ตรงที่ว่าสมาชิกท่านนั้นเนี่ยท่านก็บอกกับผมนะครับว่าผมเนี่ยชื่นชอบมากเลยชื่นชอบอาจารย์มากนะครับแต่ผมเนี่ยไม่ชอบเลยที่อาจารย์เนี่ยไปจับปืนหักลำไทยประดิษฐ์เอาปืนหักลำไทยประดิษฐ์มารีวิวเพื่อนสมาชิกก็พูดกับผมมาแบบนี้นะครับผมก็ในจังหวะนั้นก็ไม่ได้อะไรนะครับก็คือยิ้มแย่ๆแล้วก็ตอบกลับว่าครับนะผมชอบนะครับผมชอบก็ได้พูดคุยนะครับไปประมาณนี้นะ เสียเซลล์เหมือนกันนะยอมรับเลยจากเคสนั้นก็จะมีแบบนี้เข้ามานะครับเป็นระยะระยะ นะทุกช่วงระยะนะครับที่ พูดในเชิงที่ว่าทำไมถึงไปจับปืนหักลำไทยประดิษฐ์ทำไมถึงไปรีวิวปืนหักลำไทยประดิษฐ์ทำไมถึง มาทำอะไรแบบนี้นะครับ ทุกรอบนะครับที่ผมเนี่ยได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้มันก็จะรู้สึกว่า หรือยังไงหรือเรามาผิดทางนะมันก็เสียเซลล์ด้วยนะครับแล้วก็เกิดความลังเลนะแต่ผมก็ยังยืนยันอย่างหนักแน่นแล้วก็มั่นคงนะครับว่ายังไงเนี่ยผมก็ยังชื่นชมแล้วก็รักในปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับรักมากทีนี้เรามามองอีกมุมหนึ่งนะครับว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงไม่อยากให้ผมเนี่ยเข้าไปยุ่งเข้าไปสัมผัสนะครับผมมองอย่างนี้มองว่าเขาเนี่ยเป็นห่วงทำไมถึงเป็นห่วงก็อย่างที่ผมเนี่ยได้แจ้งไว้ตอนต้นนะครับว่าปืนเนี่ยค่อนข้างอันตราย นะบางกระบอกก็ดีบางกระบอกก็ไม่ได้มาตรฐานการยิงก็สุ่มเสี่ยงนะครับไม่รู้ว่านัดไหนที่เราจะแจ็คพอตได้รับอันตรายนะตรงนี้ผมเข้าใจนะครับว่าท่านเป็นห่วงผมนะและอีกสาเหตุหนึ่งนอกจากความเป็นห่วงเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจคลาดเคลื่อน ใช้คำว่าคลาดเคลื่อนนะครับคิดว่าปืนหักลำไทยประดิษฐ์ที่ผมเนี่ยนำมารีวิวเนี่ยเป็นปืนเถื่อน เป็นปืนผิดกฎหมายแล้วก็จะไปเหมือนกับไปกระตุ้นไปส่งเสริมให้ปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับที่เป็นปืนเถื่อนเนี่ยได้รับการเผยแพร่อย่างแพร่หลายนะครับอันนี้เป็นความเข้าใจที่อาจจะมีความคลาดเคลื่อนนะครับ สรุปนะครับจากที่ได้พูดคุยมานะครับผ่านทางคลิปนะครับนะฮะ ก็จะมาเล่าถึงเรื่องของความรู้สึกของผมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะในการรีวิวปืนประเภทนี้นะครับก็ยังคงยึดมั่นแล้วก็ยังมีความภูมิใจต้องบอกว่า มีความภาคภูมิใจนะครับ ถ้าเผื่อว่ามีใครที่มีปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ และมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อยากจะทำคลิปนะครับ เผยแพร่กัน ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เหมือนกับวันนี้นะครับ ผมเนี่ยเจอผู้ปกครองนะครับท่านหนึ่ง ถ้าเผื่อว่าท่านดูคลิปอยู่นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ เอ่ยเรื่องของท่านเอามาพูดคุย ท่านก็บอกกับผมนะครับว่าท่านเนี่ยติดตามคลิปผมเนี่ยมานานมากนะแล้วก็ชอบนะครับในเรื่องของปืนหักลำไทยประดิษฐ์ ผมฟังเนี่ยผมดีใจ นะบอกเลยว่ามีความดีใจมากๆนะครับ บวกกับส่วนตัวของท่านนะครับ ของผู้ปกครองเนี่ยท่านก็มีปืนหักลำไทยประดิษฐ์ที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะเดี๋ยวไว้นะครับเรานัดกันนะครับ ก็มาเล่าถึงความรู้สึกนะครับ แค่นั้นในคลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีเฟลบ้างนะครับ มีน้อยใจบ้าง แต่ก็ยังยืนยันนะครับในการที่จะทำปืนหักลำไทยประดิษฐ์ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านที่ส่งมอบกำลังใจดีๆให้กันเสมอมานะครับ สวัสดีครับ